อันนี้งัวควายบ้านเฮาดอกนี่ อันนี้เป็นควายบ้านเฮานี่ควายกระทิงนี่เห็นบ่ วัวกระทิง วัวกระทิงอันนั้นเป็นเต่าตะนุเต่าตะนุใหญ่ ยินดีต้อนรับนะคะ สวยมากอันนี้เด้นี่อ่อน ยืนท้ายนี่นี่ยืนท้ายน้ำนี่นี่เห็นปะ สวยนะเนี่ย เห็นไหม เป็นน้ำตกเล็กๆจะฮัก มีห
ตาตกปลา
อดตาตกเบ็ด
ตาตกเป็ด
ตานั่งตกเบ็ด ตกได้ยังนะได้กบ
เด็กถูก
กบก็นอนแบบ นอนอาบแดดเสยกบก็ได้ <laughs> นอนตีพุงอาบแดดเสย โอ้คักอีดีว่ะ
โฆษณาเพิ่นแน่น่ะ ชอบผล
ร้านอาหารช่อสวนช่อผลเด้อทุกคนผู้ใดมีโอกาสนะคะ ใครมีโอกาสมาทาง ราวัยกะตะกะลนนะคะอยากมานั่งกินอาหารอร่อยอร่อยชมบรรยากาศชมวิวสวยๆบรรยากาศ แสนจะ โรแมนติกนะคะทุกคนมาเลยนะคะตรงนี้สวนช่อผลนะคะอยู่พิกัด ก่อนจะถึง ถ้ามาจากราวัยนะคะก่อนจะลงไปกะตะเล็กนะคะก็จะมีทางแยก ป้ายสวนอาหารช่อผลอยู่นะคะ แล้วก็ถ้ามาจากถ้าเราขึ้นมาจากกะตะก่อนจะถึงราวัยนะคะมันก็จะแยกขวา ก็จะมีป้ายอยู่ก็แยกเข้ามาได้นะคะชมบรรยากาศสวยๆทานอาหารอร่อยๆนะคะตรงนี้ได้เลยถ้าใครมาจากต่างประเทศ นะคะอยาก มาพักผ่อนติดต่อสอบถามได้นะคะตรงนี้เลย ยายบนก็ได้แต่พามาล่ะ ได้แต่พามาเบิงล่ะทุกคน ว่าอะไรยังไงเนาะ ไปแล้วก็พ่อใหญ่บ้านี่ ขับรถขึ้นโคกได้พ่อเจ้า สาระรถพ่อใหญ่อันโทมัสอ่ะ
เนี่ยปวดหัวเจ้า
เอามา มันก็ปวดหัวแห้งแท้ สำหรับพ่อใหญ่แม่รถพ่อใหญ่ตากแดดติ
ยังเจ็บ หมกย่อม ขอให้ด้วยจ้า
ไอ้บนปวดหัวพี่น้อง อ่อน อ่อนน่ะจอน่ะมันยังไงคักน่ะ เหลืองเหลืองอ่ะ
โอ้ยล้นผิดเลย ขอด้วยนะคะ
เอาชอบสุกๆอ่ะ เอากระเป๋า
ย่อมแก <laughs> ผู้เจ้าของบ้านเพิ่น
เอากระเป๋า
ไป ตำบักย่อมเนาะพี่เนาะบ้านเฮาเนาะ
งาม โยยายบนขึ้นมาถ่า พญายโทมัดขับรถขึ้นมาส่งก่อนเพราะว่ามันชันมากทุกคน มันสั้นแต่ก็เรียก บ่กล้าให้ พญายข้าวแล้วทาบ่ให้ข้าวพญายข้าวแล้วขี่ <laughs> ก็เลยให้ยายบน ขึ้นมาก่อนกับโทมัส โทมัสอันนี้เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะเป็นร้านเครื่องดื่มใช่ไหมร้านอาหารร้านเครื่องดื่ม คาเฟ่ กาแฟคาเฟ่ นะคะทุกคน เป็น คาเฟ่คาเฟ่ coffee ก่อนที่จะขึ้นไปสวนช่อผลเด้อทุกคน ก่อนที่จะขึ้นไปสวนช่อผลนะคะใครอยากจะมาดื่มกาแฟ นั่งจิบแบบชิลๆ ถ่ายรูปเซลฟี่นะคะก็ได้บรรยากาศดีเหมือนกันตรงนี้นะคะ บ่หูว่า เพลงมันสิเข้าวิดีโอเยอะบนบ่ เด้มันก็เห็นวิวลงข้างล่าง มองไปข้างล่างก็จะเห็นวิวเห็นไหมคน <laughs>
Oh, baby, baby.
You wait. You wait too much. Wait too much. Wait too much.
No, he can't.
Okay.